Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะกับ Hobby Bear วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ พอดีเดินผ่านที่ CentralWorld นะครับ ที่ B2S CentralWorld นะ ก็มาเจอกับอันนี้จ้าPokémon Play Lab จ้าเพิ่งเปิดเลยนะเผื่อใครบางคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า Pokémon Play Lab เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยคือมีน้องปิกาจูตัวใหญ่ให้ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูคร่าวๆนะครับ วันนี้มาเป็นคลิปเด้อไม่ได้มาเป็นไลฟ์นะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ฉุกละหุกนิดนึงก็นะฮะเดี๋ยวจะพาเดินดูคร่าวๆว่า Pokémon Play Lab นะครับที่ B2S เนี่ยมีอะไรบ้าง มีของอะไรขายบ้าง มีอะไรให้เราทำบ้างนะครับนี่เรามาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เราก็จะพบกับป้ายที่เขาบอกนะว่า Pokémon Play Lab เราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ นี่กิจกรรมสุดสนุกพิเศษ special แห่งนี้ก็คือถ่ายรูปกับเรา Pokémon ทดลองเล่นเกมใหม่ มีกิจกรรม อันนี้อะไรเนี่ยสีเขียว ก็คือเล่น card game นะฮะ trade นะครับ trade แลกนะฮะ ชมการ์ด display นะครับ แล้วก็มีคอลเลกชันขายและมีการ์ตูนให้ดูนะครับนี่ ที่เราได้ยินเสียงอยู่ก็ตรงนี้เลยเนี่ยเรามานั่งดูได้นะ ก็จะมี น้อง เพลงมันหลอนมากเลยนะ เพลงปิกาจูปิกาจูอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มานั่งดูได้นะ เพลินๆนะฮะ ระหว่างที่ใครที่พาแฟนหรืออะไรเงี้ยมาซื้อของที่ CentralWorld ก็ลองแวะมานั่งพักตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนมุมถ่ายรูปนะครับ ก็นี่ก็จะมีน้องปิกาจูตัวใหญ่ มีเหมียวฮะนะฮะ เป็น Pokémon ของภาคใหม่นะครับนี่แล้วก็เป็น โฮเกเตอร์นะครับน้องแย้ของเรานั่นเองแย้ไฟนะฮะ อีกตัวหนึ่งน้องแควกนะครับ แควกอยู่ข้างหลังด้านนู้นนะครับ ด้านหลังของน้องแย้ไฟนะครับ ก็จะเป็นคอลเลกชัน Pokémon ที่นี่ มีจำหน่ายนะฮะ นี่แกลีอองลีออง แชมป์แชมป์แชมป์มีขายนะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ 750 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวอย่างนี้นะฮะ ก็ 280 บาทนะฮะ มีหลากหลายเลยนะ อยากเก็บตัวไหน หรือว่าอยากเก็บให้ครบก็มาดูได้นะครับนี่ ไคริวริซัดดอนนะฮะเมกาลูคาริโอน้องกบนะฮะเกงก้า blah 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 เยอะแยะเลย มีทั้งจากภาคเก่าภาคใหม่ให้เลือกสะสมได้นะครับ และที่มันง่ายต่อการเก็บสะสมก็คือเขามี number บอกนะฮะนี่ ใครที่เก็บสะสมอยู่ก็จำ number ให้ได้เด้อนี่ คาปิกอนคือมีเยอะแยะมากเลยนะครับ ถ้าซื้อเยอะเขามีถุงให้เด้อนี่ นอกจาก Pokémon ธรรมดาแล้วก็มี legend นะฮะนี่ legend พวกเทพต่างๆราคาเทพก็ค่าตัวแรงอยู่นะ750 บาทนะครับ ก็มีหลากหลายเลย จากภาคเก่าภาคใหม่นะฮะ น้องหมาโร่หมาโร่มีแล้วหมาดาบอยู่ไหนนี่ มีโฮโอ มิวทู อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ภาคไหนก็ไม่รู้นะ นี่เลคูซ่านี่เขาบอกว่าตัวนี้ main ของผมเลยนะน้องเลคูซ่านะครับ นี่ตัวนี้จำไม่ได้แล้วมาจากภาคไหนนะฮะ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นของเล่นอื่นๆนะก็จะอยู่ด้านล่างนะฮะนี่ อยู่ด้านล่างด้านนี้เลยนะฮะก็ลองก้มๆส่องๆดูนะครับมีทั้งเป็นตู้กาชาปอง เป็นเหมือน battle นะฮะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นะเหมือนเป็นฉากนะครับผมไม่รู้ว่ามันมีตัวข้างในหรือเปล่านะก็ลองมาดูกันได้นะครับ มุมด้านนี้ก็ยังเป็นคอลเลกชัน Pokémon อยู่เหมือนเดิมนะฮะ มีแบบเป็นลูกบอลด้วย หมุนมาอีกด้านหนึ่ง ก็เป็น legend นะครับนี่หมาดาบอยู่นี่หมาโล่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้เทพของภาคใหม่ปะจำไม่ได้นะครับ ลูเคียนี่ กูดอนนะฮะกูดอนกราดอนนะผมชอบเรียกกูดอนนะฮะนี่ ก็มีให้เราเลือกนะครับหรือจะเล่นเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็น battle แบบนี้ก็มีนะฮะก็ลองมาดูราคากันได้นะเนี่ยอย่างลูกกลมๆอย่างเงี้ย ในโปเกบอลอย่างเงี้ยอยู่ที่990 บาทนะฮะ ก็เทพก็750 บาทเป็นลูกๆแบบนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่า ในตัวเนี่ยมันมีลูกบอลมันมีตัวอยู่หรือเปล่านะก็อันเนี้ย300 บาทนะครับ300 บาทนะ ก็ใครสนใจก็แวะเวียนมาดูได้นะครับที่ Pokémon Play Lab อีกตัวละครหนึ่ง starter อีกตัวหนึ่งของภาคใหม่น้องแควกนะครับ น้องเป็ดนั่นเองก็มาอยู่ตรงนี้นะครับมาอยู่ตรงนี้นะ ส่วนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเขียนเครื่องใช้ต่างๆจาก Pokémon นะครับก็ ราคาก็ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะฮะก็มายืนส่องๆดูได้นะน้องๆหนูๆคนไหนอยากจะซื้อไปเป็นอุปกรณ์การเรียนสมุดระบายสีนี่กล่องดินสอนะครับก็มีนะฮะก็มีนะ ก็มาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะครับ ถัดมาด้านนี้ <laughs> ด้านบนเป็นปิกาจูนะฮะตุ๊กตาปิกาจูนะขายอยู่นะครับ ส่วนด้านล่าง เป็นเครื่อง Nintendo Switch จ้า นี่เป็นลาย Pokémon นะครับ ราคา นี่เลย 15,999 16,000อ่ะ นี่นะฮะ แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีแผ่นเกม ก็ตรงจุดนี้คงต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ นอกจากนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมกาชาปองนะครับ นี่ มีกาชาปองอุ้ยอันนี้น่าขายนะ ลูกละ150 บาท อันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับ ด้านล่างเป็นเหมือนรีเมนต์นะ นี่เป็นตัว Pokémon นะฮะ อันนี้ข้างล่างก็150 บาทนะฮะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยพวงกุญแจ นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นถุงผ้าแกอันนี้น่ารัก อันนี้เป็นถุงผ้า อันนี้เป็นตัว Pokémon นะครับ ถุงผ้าอยู่ที่200 บาทนะฮะ ตัว Pokémon 150 บาทนะครับ ถุงผ้าอยู่ที่200นะ หมุนมาดูอีกด้านหนึ่ง นี่ ด้านนี้อันนี้เป็น standee นะครับ เป็น standee ตัว Pokémon นะ อันนี้ก็ยังเป็นพวงกุญแจอยู่นะครับ อันนี้เป็น Pokémon น้องลอยอยู่ในห่วงยางนะฮะ แล้วก็เป็นถุงผ้า ลายมิวทูน่ารักเชียว มีถุงผ้านะฮะ เป็นถุงเป็นกระเป๋าเล็กๆด้วย นี่ อันนี้ก็150 บาทนะครับ มีตู้เมื่อกี้นี้ที่เป็น200อยู่ตู้เดียวนะครับ ตรงมุมด้านนี้ก็เป็นตัวตุ๊กตานะฮะ เยอะแยะเลย มีตั้งแต่ตัวคนนี่ซาโตชินะฮะ หมอนปิกาจู ตัวปิกาจูนะฮะ ตัวเนียส นี่เยอะแยะเลยนะครับ หมุนมาด้านนี้ มีน้องหมา ลืมชื่อไปแล้วเนี่ย500 กว่าบาทนะ575 บาทนะฮะ หรือจะเป็นตัวเล็กๆก็395 บาทนะ มีลาปาส575 บาท น้องหมี575 บาท โซดาร์575 บาท โกดาร์นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ปิกาจูอ่ะเยอะแยะเลยนะ ใครชอบตัวไหนอะไรยังไงก็ลองมาส่องดูได้นะครับ และมุมด้านนี้ก็เป็นมุมให้เราทดลองเล่นเกมนะครับ ก็ภาคใหม่ของ Pokémon นะ นี่ ภาคนี้นั่นเองScarlet and Violet นะครับก็มาทดลองเล่นได้นะครับ ส่วนมุมด้านนี้นะครับเป็นมุมของ card game นะมีขาย card game ซองใส่ card game อุปกรณ์ card game ทั้งหลายแหล่นะครับนี่ก็จะขายอยู่ตรงนี้นะครับก็เมื่อกี้ที่ดูก็คือเริ่มต้นจากราคาหลักสิบนะประมาณ49บาทนะครับก็ไปจนถึงหลักร้อยนะฮะคือซื้อยกบล็อกไปนะแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโชว์การ์ดจากภาคต่างๆนะฮะด้วยความที่ผมไม่ได้เล่น card game ผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าใครเล่น card game ก็ลองแวะเวียนมาดูได้นะครับอยู่ตั้งนานไม่ประกาศ <laughs> อยู่ตั้งนานไม่ประกาศนะว่าฉันอายถ่ายวิดีโอประกาศซะงั้นเอามาต่อก็คือเนี่ย มี card game นะฮะและตรงจุดนี้นะครับเขาก็มีกิจกรรมสอนให้เล่น card game ด้วย นี่ผมลงทะเบียนไปแล้วเดี๋ยวรอมาดูกันว่าพี่เขาจะสอนอะไรยังไงบ้างนะครับ ละครับก็ระหว่างที่รอเราพี่เขาสอนเล่นการ์ดเรามาดูตรงนี้กันนะครับมีอะไรขายบ้าง ตรงมุมนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นกล่องนะฮะเป็นกล่องที่เอาไว้ใส่การ์ดนะมีหลากหลายลายเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นอันนี้เป็นซองใส่การ์ดนะฮะ กล่องใส่การ์ดเนี่ยเริ่มต้นที่135บาทนะนี่อันนี้170บาทนะฮะด้านล่างเป็นซองใส่การ์ดนะครับก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่250บาทนะครับมีหลากหลายแบบหลากหลายเลยหลากหลายลายเลยนะก็มาเลือกดูได้นะครับชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับนี่แล้วก็อันนี้นะครับก็คือ ถ้าเราจะซื้อการ์ด Pokémon ที่เป็นซองๆนะฮะก็ เอาอันเนี้ยไปชำระตังก่อนแล้วก็เอาใบเสร็จมายื่นถูกไหม ก็คือเราอยากได้อันนี้ก็ เอาอันนี้ไปชำระตังอยากได้กี่ซองก็บอกเขาไปว่ากี่ซองนะครับก็เนี่ยเริ่มต้นที่49บาทเนี่ยอันนี้77บาทแล้วก็อันนี้คือรุ่นล่าสุดเหรอมันถึงแพง
อันนี้คือ อย่างซองนี้มันจะเป็นซองรวมตัวเก่งๆของปีที่แล้วไว้ทั้งหมดแล้ว
อ๋อ เป็นรวมเทพนะครับก็160บาทนะครับก็มีหลากหลายนะเนี่ย เริ่มตั้งแต่49บาทนี่อุ้ยมีซองนี้ด้วย EX ก็ซองละ290บาทเลยเหรอ
อันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับมี60ใบอยู่ข้างในกล่อง
อ๋อเป็นชุด starter
ใช่ครับพร้อมเล่น
290 บาทก็คือเป็นพร้อมเล่นเลยนะครับก็เลือกเอาว่าจะเลือกน้องแควกเลือกน้องแย้ไฟหรือว่าน้องเหนียวฮะนะฮะก็เลือกเลยใครชอบสายไหนนะครับสายน้ำสายไฟแล้วก็สายพืชนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นชุด starter อีกเหมือนกันเป็น Scarlet Scarlet EX นะฮะ ชุดใหญ่เลยถูกป่ะ
อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มครับ
เอาเป็นกล่องสุ่มเหรอ
ใช่ครับเป็นกล่องสุ่มของ EX
ก็คือสุ่มอีก
ใช่เป็นการ์ดชุดเสริมครับก็คือเราเปิดไปแล้วก็เอาไปจัด deck เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือมันไม่ใช่ชุด starter
ใช่ครับอันนี้จะซองละ49 บาทแต่ว่าถ้าเป็นซื้อเป็นยกกล่องจะราคา1,470 บาทครับ
ยกกล่องเนี่ยคือ 1,470 บาทนะฮะ
470 บาท
แล้วก็อันนี้ที่พูดถึงใช่ไหมก็นี่คืออันนี้คือขายยกบล็อก
ใช่ครับยกบล็อกก็
แล้วก็ขายแยกซองอีกเหมือนกัน
ครับผม
ซองละ160 บาทนะครับ นี่สินค้ามีเยอะแยะเลย แต่ด้วยความที่ผมไม่ได้เล่น card game นะ ผมก็เลยไม่ทราบนะครับ แต่ใครสนใจก็ลองแวะเวียนมาดูได้นะครับ ที่ B2S ชั้นอะไรเอ่ย
B2S ของ CentralWorld ชั้น4ครับผม
ค่ะ B2S Central World ชั้น
เดินเข้า มาด้านในเ
4 เดินมาด้านในลึกๆเลย
ป็นบูธ Pokémon Lab Play Lab ครับ
ครับ เป็นบูธ Pokémon Play Lab นะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ก็พร้อมแล้วครับสำหรับการเล่น card game ครั้งแรกของผมนะ ก็จริงๆ เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายคร่าวๆว่าเรา มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ทำอะไรบ้างได้อะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ อยากจะมาลองเล่นหรือว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรม กับทาง Pokémon Play Lab นะครับสำหรับกิจกรรมสอนเล่น card game ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มาร่วมได้อะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะเราจะเปิดให้สอนเล่นนะครับวันธรรมดาสามารถเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็ เล่นกับพนักงานเดี๋ยวพนักงานสอนเล่นได้ครับแล้วก็หลังจากที่ สอนเล่นสดเสร็จจบแล้วครับเราก็จะแจกเป็นการ์ดปิกาจู
โอ้ให้มันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
promo ใบนี้นะครับใช่ครับคนละใบครับ
นี่ ภาพมันจะไม่ชัดนะครับ นี่
อ่า
ได้เป็นปิกาจูห้องเรียนใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ เผื่อใครอยากได้นะครับ ก็ต้องมานั่งฟังน้องเขาสอนเล่นนะครับ
ครับ
เอาจริงๆ ขอแบบคร่าวๆเลย คือมันเล่นยังไงบ้าง
อ๋อ
ก็คือแบ่งเป็น2ทีมถูกไหม
ใช่ครับ
นี่
มัน
แล้วก็อันนี้คือมันสุ่มเด็กอยู่แล้ว แล้วก็เราก็สับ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 ถูกปะ
ครับผม
อันนี้ผมเข้าใจถูกต้องเนาะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็ตัวแต้มตัวอะไรยังไงคือวัดยังไงเอ่ย
ก็คือต้องสอบถามก่อนว่าคุณพี่เคยเล่นเคยมีประสบการณ์เล่นเกม Pokémon มั่งไหมครับ
คือถ้าเล่นเป็น Nintendo Switch อะเคย
อ๋ออย่างนี้
แต่ถ้าการ์ดเนี่ยไม่เคยนะฮะเอาสำหรับว่ามือใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อย่างการ์ดมันก็จะ ไม่ได้ยากไม่ได้แตกต่างจากตัวเกมเท่าไหร่ก็คือเรามี Pokémon กันคนละหกตัวแล้วเราก็จะส่งมาสู้ทีละหนึ่งตัวเท่านั้น
ก็คือว่าอันนี้ก็คือ
ก็
field
ใช่ครับ
แล้วก็เอาลงได้
Pokémon ในบอลของเราที่เรายังเตรียมพร้อมแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาสู้แต่ว่าจะมีเลือกหนึ่งตัวที่เอาออกมาสู้กัน
ครับ
แล้ว หน้าครับ
เลือกหนึ่งตัวนะแกเลือกได้แค่หนึ่งตัวแล้วก็ถ้าแพ้ก็นี่มันอยู่นี้
ใช่ มันก็น้องก็จะตกไปที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด
ครับ
แล้วก็ พอ Pokémon เกิดการแบบหมดสภาพขึ้นมาครับสมมติว่าผมโดนตีจน Pokémon หมดสภาพไป ฝ่ายตรงข้ามก็จะได้จั่วการ์ดที่อยู่โซนนี้เรียกว่าการ์ดรางวัลครับซึ่งมันจะมีอยู่6ใบ
เราต้องเลือกมาวางไว้ก่อนป่ะ
ใช่เราต้องเอาออกมาจากหน้ากองโดยที่ห้ามดูครับ
ห้ามดูแล้วก็มาลุ้นเอาว่าจะได้อะไรได้การ์ดเสริมได้ตัว
ใช่ ใช่
Pokémon หรือได้เทรนเนอร์
อาจจะได้การ์ดเก่งๆมาใช้เล่นต่อใน turn ถัดไป
อ
แล้ว
ืม
พอใครที่ การ์ดรางวัลหมดก่อนเนี่ยครับก็คือชนะเขา6ตัวหรือ
ครับ
น้อยกว่านั้นก็ได้แล้วก็หยิบการ์ดรางวัลจนหมดก็จะเป็นผู้ชนะไปครับ
อ่ะก็ จริงๆก็คือว่าในเกม Pokémon เนี่ยมันสู้กันมันเป็น1 ต่อ 1เป็น3 ต่อ 3แล้วก็6 ต่อ 6ถ้าใครเคยเล่นเกม Pokémon ในเกมนะใน Nintendo Switch นะฮะก็จะเคยเห็นนะครับอ่ะอันนี้ผมขอเป็นลองมาเล่นกันแบบ1 ต่อ 1ตายตัวหนึ่งจบอะไรอย่างนี้กันดีกว่า
ได้ครับ ครับผม
อ่ะก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เอาละครับหลังจากลองเล่นนะฮะผมพอดีจริงๆอ่ะมันต้องเล่นเป็น6 ต่อ 6นะครับแต่ว่าผมขอทดลองเล่นเป็น1 ต่อ 1แบบในเกมดูนะครับก็ ถามว่าเข้าใจยากไหม มันง่ายกว่า card game อื่นๆที่เคยได้ยินมานะคือจากที่เคยลองเล่นอย่างยูกิเอยหรืออะไรเอยอย่างเงี้ยก็ เข้าใจง่ายอยู่นะครับลองเล่นสัก 3-4 ตาผมว่าน่าจะทำความเข้าใจได้นะครับและที่สำคัญตัวการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีบอกเป็นภาษาไทย และเป็น บอกแบบเข้าใจง่ายบอกแบบเข้าใจง่ายและที่สำคัญตัว field นี้นะฮะตัว field นี้คือค่อนข้างง่ายเลยจะบอกว่าเราต้องควรทำอะไรบ้างยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องเขาก็จะมีแนะแนวนิดๆหน่อยๆนะครับคือ อย่างการ์ดยูกิมันหงายมาปุ๊บมันโจมตีได้เลยแต่อันเนี้ยมันต้องแบบว่ามีติดพลังนะต้องดูเงื่อนไขนะต้องนู่นนี่นั่นนะคือน้องจะโจมตีเลยไม่ได้แล้วก็การ์ด support เนี่ยมีหลากหลายมากทั้งเป็นเทรนเนอร์เอยทั้งเป็นแบบอุปกรณ์เอยเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ยากไม่ยากเลยจริงๆใครไม่เคยเล่นลองมานั่งเล่นได้เนี่ยอย่างผมเนี่ยเล่นปุ๊บอ่ะ แมตช์นี้ อาโซโลล่า win นะครับเพราะว่าโจมตีน้องผีได้นะฮะก็ตามนี้ครับจริงๆคือมันก็จะมีกฎลึกกว่าอีกก็คือแบบชนะธาตุแพ้ธาตุชนะทางแพ้ทางอะไรอีกเยอะแยะนะฮะก็ลองมาดูได้ถ้าใครสนใจยังไงครับมาลองเล่นอะไรยังไง
ถ้าเป็นกิจกรรมสอนเล่นนะครับเราจะมีจัดทุกวันธรรมดาครับก็
ครับ ทุกวันธรรมดา
สามารถเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็เราจะมีพนักงานสอนเล่นให้ได้ครับ
ครับก็คือทุกวันธรรมดามาได้ตั้งแต่ห้างเปิดเลย
ครับผม
ไปจนถึง
ก็อาจจะจนกว่าที่รอบเต็มครับ
จนกว่ารอบจะเต็มนะครับ ก็มาไวหน่อยลองสอบถามนะครับ และที่สำคัญเมื่อทดลองเล่นการ์ด ฉันถ่ายทีไรประกาศทุกที <laughs> และทุกครั้งนะครับที่มาทดลองเล่นการ์ดก็จะได้นี
การ์ด
่
promo ปิกาจูครับ
การ์ด promo ปิกาจูนะฮะ ไม่โฟกัสจะโฟกัสแล้วนี่ใครอยากได้ก็ต้องมาลองเล่นนะครับ มาลอง train นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Pokémon Play Lab ก็ใครที่สนใจนะครับมาได้ที่ B2S CentralWorld ชั้น 4 นะ หาไม่ยากแกมาที่ B2S แล้วเดินเข้ามาข้างในลึกๆได้เลยนะ มีกิจกรรม card game และก็ได้การ์ด promo กลับบ้านไปด้วยจัดว่าดีจัดว่าดีแก หรือใครที่ชอบเก็บสะสมนะครับ character เขาเรียกแค่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ collection Pokémon character Pokémon ก็มาดูได้นะครับ มาดูได้นะ มีหลากหลายทั้งตุ๊กตาตัว figure กาชาปองเยอะแยะเลย ลองแวะเวียนมาดูได้ที่ CentralWorld ชั้น 4 นะ วันนี้ไปละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะ ยังไงฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปละจานแม่บ๊ายบาย เฮ้ยแกเธอลืมบอกไปว่า card game อ่ะคนโง่ๆอย่างฉันก็ยังเล่นชนะได้แก มาลองเล่นกันดูนะ ไม่ต้องกลัวเปิดใจให้กว้างแล้วลองมาเล่น card game Pokémon ดูนะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย